อร่อยมากครับ เนื้อนิ่ม เคี้ยวกรุบๆอร่อย ขออีกคำหนึ่งครับ อร่อยมาก นะครับ ใส่น้ำซุปนิดนึง นะครับขอคำนี้คำใหญ่ หอมกระเทียม พริกไทย ใบมะกรูด ซีอิ๊วขาว ได้ครบทุกรสชาติเลยครับ อร่อยมากๆครับ เพื่อนๆไปทำตามดูนะครับ อร่อยมากครับ ครับ สวัสดีครับ วันนี้ เราก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้ก็จะเป็นรายการ ปากหนามนะครับ ปากหนามวัว ทอด ซึ่งผมก็ได้เตรียม เครื่องปรุงไว้นะครับ มีหลายอย่างนะครับ เราก็มาดูกันทีละอย่างนะครับ อันนี้ก็คือปากหนามนะครับ เป็นปากหนามปากวัว นะครับ แล้วก็หั่นเป็นชิ้น อันนี้ก็จะเป็นทอดนะครับ ปากหนามทอดกระเทียม ปากหนามทอดกระเทียม แล้วก็จะเป็นส่วนนี้จะเอาไปตุ๋นนะครับ เป็นปากหนามตุ๋น นะครับ และซึ่งมีเครื่องปรุงที่เตรียมไว้นะครับ ก็จะมีเครื่องปรุง ก็จะมีเกลือนะครับ เกลือ แล้วก็จะมี น้ำมันหอย พริกไทย พริกไทยป่น ซีอิ๊วขาว ผงชูรส รสดีครับ นี่คือเครื่องปรุง นี่คือ ตรงนี้ก็จะเป็น สมุนไพรก็จะมีกระเทียม ไคร้ใบมะกรูด แล้วก็พริกไทยเม็ด เดี๋ยวเราจะมาโขลกให้ละเอียด เสร็จแล้วก็จะมาหมัก ส่วนหนึ่งก็จะแบ่งไปทอด อีกส่วนหนึ่งเราก็จะเอาไปตุ๋น ซึ่งจะมี2รายการ2เมนูนะเดี๋ยว เรามาเจอกันตอนที่เราหมักอีกครั้งหนึ่งนะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวขออนุญาตโขลกกระเทียมก่อนนะครับ กระเทียมข่าใบมะกรูด แล้วก็พริกไทยนะ เพื่อจะมาหมัก ปากหนามนะครับ เพื่อจะไปทอดนะ ในส่วนของปากหนามนี่นะครับ ก็จะมีทำไมถึงเรียกปากหนามนะ เรามาดูกันนะครับ ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นแบบเหมือนกับเป็นหนามขึ้นเป็นตุ่มเป็นตุ่มขึ้นมานะ ก็เลยเรียกว่าปากหนาม ปากหนามนี่ก็เอาไปทอดก็อร่อย ไปตุ๋นก็อร่อย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ว่าทำกันยังไง ครับ แล้วก็โขลก กระเทียมพริกไทยให้ละเอียดนะ ครับเราก็จะได้เครื่องปรุงมาแล้วนะ เดี๋ยวเรา มา ผสมคลุกเคล้าส่วนผสมกันเลยนะครับ ครับแล้วก็โขลกเครื่องปรุงสมุนไพรเสร็จเรียบร้อยนะเราก็จะมาใส่ส่วนผสมกันเพื่อจะมาหมัก เข้ากับ นะก่อนอื่นแล้วก็ผสมข้างนอกก่อน ใส่พริกไทยป่นนิดนึงนะพริกไทยป่น ครับพริกไทยป่น ครับใส่พริกไทยป่นแล้วนะครับเสร็จแล้วก็ใส่รสดีนะครับรสดีแล้ว เราจะใส่ ประมาณไหนเราก็กะเอานะครับ ไม่มีส่วนผสมตายตัวนะครับ ใส่รสดีเข้าไปนิดนึงให้มันหอมรสชาติจะได้กลมกล่อม นะครับ เสร็จแล้วก็ ใส่ชูรสนิดนึงคนไหนจะใส่หรือไม่ใส่ก็ไม่เป็นไร แล้วแต่ชอบนะใส่นิดนึง นะครับ แล้วก็ ใส่ซีอิ๊วขาวนะครับ ซีอิ๊วขาว นะ จากนั้นก็ ใส่น้ำมันหอย ใส่เกลืออีกนิดนึงนะครับเอาแค่ปลายช้อนนิดเดียวนะครับ ประมาณนี้พอครับ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน นะครับเคล้าให้เข้ากัน ครับ เราก็จะได้เครื่องหมักนะครับที่เราเตรียมไว้นะครับหมักแล้วก็นำไปทอดแล้วก็นำไปตุ๋นนะครับเดี๋ยวลองชิมรสชาติดูนิดนึงนะครับ ก็ ช้อนหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ รสชาติโอเคแล้ว นะครับเดี๋ยวเราก็จะหมัก ส่วนหนึ่งนะครับหมักไว้แล้วก็ เรามาเข้า กระดาษฟอยล์นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปเข้าหม้อตุ๋นกันนะครับ และอีกส่วนหนึ่งเราก็จะแบ่งไปทอด นะครับเดี๋ยวเตรียมถาดไว้ก่อน ครับแล้วก็ เตรียมถาดนะครับแล้วก็นำ ก่อนที่เราเตรียมไว้นะครับก็คือปากหนามนะครับใส่เข้าไปในถาด ก็มีเครื่องปรุงนะครับใส่ลงไปเลย แล้วก็ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ เคล้าให้เข้ากัน ครับโอเคครับเดี๋ยวเรานำมาเข้าฟอยล์เลยนะครับ ครับกล่องฟอยล์วางเรียงลงไปเลยนะครับ ก็เอาฝั่งด้านไหนขึ้นก่อนก็ได้ ครับ2ชิ้นนะครับ ก็เนื้อโรยข้างบน ครับ ที่เหลือเราจะเก็บไว้ไปทอดนะครับไปทอด ครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะตุ๋นประมาณนี้ นะครับ น้ำหนักประมาณนี้ส่วนที่เหลือเราก็จะนำไปทอดนะครับ นำไปทอดทิ้งไว้สักประมาณ30นาทีนะครับให้มันเข้าเนื้อก่อน นะครับแล้วก็ไปทอด โอเคนะครับเดี๋ยวมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับตอนนี้ก็ได้เวลานะครับ30นาทีนะครับ เราก็จะนำ ปากหนามนะครับนำปากหนามของเราเนี่ย ใส่เข้าไปในหม้อตุ๋นเลยนะครับซึ่งเราใส่น้ำไว้เกือบ ประมาณ500 ซีซีนะครับ500 ซีซี ครับก็ประมาณถ้วยใหญ่ถ้วยหนึ่งนะครับแล้วก็ใส่วางลงไปเลยนะครับ ครับนี่ครับ ก็จะลอยอยู่ในนี้นะครับเสร็จแล้วเราปิดฝาก็จะเกิดความดันน้ำไอน้ำก็จะเข้าไปทำปฏิกิริยาให้ปากน้ำนี่ ร้อนแล้วก็สุกแล้วก็เปื่อยในที่สุดโอเคนะครับเดี๋ยวเราปิดฝากันเลยนะครับ ฝากันเลยนะครับ ทิ้งไว้ประมาณตุ๋นไว้1ชั่วโมงครับ ปรับเวลามาเลยครับ1ชั่วโมง เหมือนเดิมนะครับ เขาจะบอกตุ๋นนี่ประมาณ75นาที นะครับแล้วก็เอาสักประมาณ70นาทีก็ได้นะครับ70นาที ทิ้งไว้ประมาณ70นาทีหรือชั่วโมงกว่าๆเราก็มาดูกันว่ามันจะหน้าตาออกมาเป็นยังไง นะครับส่วนที่เหลือนะครับตัวนี้ เราก็จะนำไปทอดนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาทอดปากหนามกันเลยนะครับเดี๋ยวเราจะทอดใส่หม้อนะครับเพื่อให้ไม่ให้น้ำมันกระเด็นนะครับ ก็ตั้งไฟเบาปานกลางนะครับ ครับรอให้น้ำมันร้อนนะครับตอนนี้น้ำมันก็ได้ที่แล้วนะครับเราจะเอาปากหนามที่เราเตรียมไว้นะครับลงในหม้อนะครับ ปากหนามที่เราเตรียมไว้นะครับเดี๋ยวใส่ โอเคนะครับเราก็ทอดกันเลยนะครับ หอมมากเลยครับหอม ครับไฟเบาๆครับไฟเบาๆ ครับก็เริ่มเหลืองสวยแล้วนะครับ เดี๋ยวก็อีกสักครู่เราก็เอาออกจากหม้อได้นะครับ เดี๋ยวจะรับประทานกันข้างนอกนะครับแต่ก็ต้องรอ ตุ๋นด้วยนะครับ นี่ครับโฉมหน้าของปากหนามทอดนะครับเดี๋ยวรอให้น้ำมันมันเดือดออกหมดก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยเอาไปใส่จานอีกครั้งหนึ่งครับ ครับตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาเปิด หม้อตุ๋นกันนะครับ ครับตอนนี้ก็สุกแล้วนะครับเราก็จะนำเอา ตุ๋นปากหนามออกมาหั่นนะครับแล้วก็นำไปกินนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ครับตอนนี้ก็ ตุ๋น ปากหนามของเราก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็มารับประทานกันเลยนะครับ อันนี้หั่นเรียบร้อยนะครับใส่น้ำซุปที่เราหมักครั้งแรกนะครับเห็นไหมครับ น้ำซุปแบบเข้มข้นนะครับ ราดไปเดี๋ยวเรารับประทานกันเลยนะครับ ปากน้ำนี่ ก็จะมีหลากหลายนะครับว่าคนที่ชอบกับไม่ชอบ แต่ว่าเราก็ ทำตามสูตรของเราหมักแล้วก็ตุ๋นให้ พอดีนะครับ มันก็จะนุ่มเปื่อยอร่อย นะครับใส่กับลาบนี่โอ้อร่อย ลาบเนื้อนะครับ โอเคนะครับตอนนี้คนให้เข้ากันน้ำหมักเห็นไหมครับน้ำหมักแบบเข้มข้น ครับเอาออกมาจากหม้อตุ๋น ครับหม้อตุ๋นก็ยังมีควันขึ้นอยู่ร้อนๆอยู่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรารับประทานกันนะครับ อร่อยมากครับ เนื้อนิ่ม เคี้ยวกรุบๆอร่อยเพื่อนๆลองทำ กินกันเลยนะครับ ขออีกคำหนึ่งครับอร่อยมาก นะครับใส่น้ำซุปนิดนึง นะครับขอคำนี้คำใหญ่ หอมกระเทียม พริกไทย ใบมะกรูด ซีอิ๊วขาว ได้ครบทุกรสชาติเลยครับ อร่อยมากๆครับ เพื่อนๆไปทำตามดูนะครับ อร่อยมากครับ ครับ โอเคนะครับ ปากหนามตุ๋นแล้วก็ปากหนามทอดกระเทียมของเราก็เป็น ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรารับประทานกันได้เลยนะครับ คลิปนี้ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ